วันนี้นะคะจี้จะพาทุกคนนั่งรถไฟไปเที่ยวเกาะล้านกัน และทริปนี้นะคะเป็นทริปที่ไปเที่ยวคนเดียวครั้งแรกด้วยแบบ
Baby, come and be with me tonight. I don't wanna come across impolite, but I'm ready. Hey, baby, come and show me how it's done. It's just you and me, one on one, nice and dirty.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจี้จะพาทุกคนนั่งรถไฟไปเที่ยวเกาะล้านกัน และทริปนี้นะคะเป็นทริปที่จี้ไปเที่ยวคนเดียวครั้งแรกด้วย ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เป็นแบบสิ่งที่อยากทำมานานมากแล้วนะคะ ตอนนี้จี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะ เราก็ไปซื้อตั๋วมาราคา 32 บาทเนาะเพื่อที่จะไปลงที่สถานีพัทยาใต้กัน ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าๆโอเค เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันเลยดีกว่าค่ะไป นี่นะคะเราก็ได้ตั๋วมาแล้วราคา 32 บาทนะคะ มีบ้านภูตาหลวงขบวนรถ 283 นะคะ ออก 6:55 แล้วก็จะถึงประมาณ 10 โมง
ไปไหนครับ ไปลงไหน
ไปพัทยาใต้ค่ะ
นั่งได้ครับ
นั่งตรงนี้นะ
เลยป้ายขาว
ขึ้นรถไฟมาแล้ว ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นเลยตื่นเต้นมาก
Don't wanna be a one-man woman. Got me stranded like a boat in the sand. Just the thought of not spreading my wings drives me crazy.
ถึงแล้วจ้าพัทยาใต้ ไปแหลมค่ะ ใช่ค่ะ 4 5 คนค่ะ เราไปด้วย
ไปบาลีฮายเปล่า
ใช่ค่ะ ตอนนี้ถึงสถานีพัทยาใต้แล้วนะคะ ก็จะมี พี่เขามารอรับเลย เราก็เลยจอยไปกับคนอื่นด้วย นี่นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะ ก็เสียคนละ 50 บาทนะคะ ก็ไปส่งที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายเลย
For a love like yours, I beg, borrow, or steal.
ท่าเรือแหลมบาลีฮายแล้วนะคะ คนเยอะมาก
Hey now, baby, don't you play so coy. Make me all jump.
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ท่าเรือแหลมบาลีฮายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือใหญ่นะคะ ราคา 30 บาทประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยไปถึงเกาะล้านกันที่ท่าเรือหน้าบ้าน เพราะว่าเรานัดให้ที่พักเนี่ยมารับ ที่ท่าหน้าบ้านนะคะ อ้าวออก 11:40 ไปแล้ว รีบแล้ว ไปค่ะ ที่ท่าหน้าบ้านใช่ไหมคะ 30 บาท ตอนนี้นะคะจีก็อยู่ที่เกาะล้านแล้วนะคะ อยู่ตรงท่าเรือท่าหน้าบ้านนะคะ เพราะว่าเราดีลกับที่พักไว้ว่าเราจะให้เขาเอารถมารับนะคะ การเดินทางในเกาะล้านน่ะคือมันจะต้องแบบขี่มอไซค์สองแถวหรือว่านั่งวินใช่ไหมแต่เราขี่มอไซค์ไม่แข็งเราก็เลยแบบไม่เช่า เราจะเป็นการนั่งวินไปแทน แล้วก็เลือกที่พักใกล้ๆแบบชุมชน ใกล้ๆอะไรที่มันหากินง่ายๆอย่างเงี้ยมันก็สะดวกสบายเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรอรถของที่พักกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าน่าจะแป๊บเดียวแหละ ในเกาะล้านมันเล็กนิดเดียว ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญเลยนะครับ
ได้ค่ะ
ธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตาม
เดี๋ยวกระเป๋าใหญ่นิด ถึงแล้ว ตอนนี้นะคะก็ถึงที่พักธันดาราเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากลงจากรถมาเขาก็จะมีwelcome drink ให้นะคะ แล้วก็ให้แบบกรอกเอกสารมีมัดจำกุญแจอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเข้าเช็คอินได้ตอนบ่าย 2ก็ บ่ายโมงนะคะ เดี๋ยวรออีกชั่วโมงหนึ่งรอเวลาเช็คอินค่ะ
You say all your dreams are gonna, we're gonna let this.
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากดูบรรยากาศ คือเขาจัดมุมไว้ให้แบบถ่ายรูป เรียบร้อยแล้วดูแสงตอนเที่ยง ดีมากเลยอะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องก่อน เพราะว่าพี่เขานำกระเป๋าเราไปแล้ว ขอบคุณค่ะ นี่ ถึงแล้ว ห้องน่ารักมาก ถึงห้องแล้วนะคะ ก็นี่เขาก็จะมีแบบว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แต่เรามาคนเดียวก็ใช้ให้คุ้ม ใช้ให้หมด ใช้ให้ทุกอย่าง มีตู้เย็น แล้วก็ห้องนี้ก็คือไม่มีอ่างเนาะ เพราะว่าเราเน้นมาแบบใช้ส่วนกลาง ที่พักที่เนี่ยส่วนกลางมันสวย เราก็เลยแบบว่าไม่เป็นไรถึงแบบไม่ได้นอนห้องมีอ่างอะ่ะ ก็ไปถ่ายรูปส่วนกลางได้นะคะ แล้วก็มาคนเดียวด้วยก็คงไม่ได้รูปเยอะแยะอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่เราก็เตรียมผู้ช่วยมาเหมือนกัน ก็คือขาตั้งกล้องนะคะ เหตุผลที่กระเป๋าใหญ่อย่างงี้เพราะว่าแบกขาตั้งกล้องมาด้วย นี่นะคะทุกคนก็ออกมาถ่ายรูปกันแล้วนะคะ ไงน่ารักมาก เราก็เลยเลือกแบบว่าเสื้อผ้าที่มันตัดกับสถานที่เนาะมันจะได้แบบว่า มีความแบบว่าเด่นขึ้นมานะคะอันนี้ก็คือ สิ่งคู่ใจของเรา เราตั้งมุมนี้ไว้ เดี๋ยวเราแปะภาพให้ดู <laughs> เพราะความพยายามมีอยู่จริงนะคะเราก็ตั้งไว้แล้วก็เอาตัวเองไปนั่งอยู่ตรงนั้น นี่แล้วก็เดี๋ยวมามุมนี้ต่อ เมื่อกี้มุมนี้ได้แล้ว แต่อยากได้จริงๆ อยากได้มุมสูง แต่ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน อาจจะต้องบินโดรนเองมั้ง <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพที่ได้กันค่ะ ตอนนี้ก็คิดว่าถ่ายเสร็จแล้วคอมพลีทแล้วสำหรับการมาเที่ยวคนเดียวและได้รูปนะคะ เขินก็เขินเนาะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็จะไปที่หาดกันนะคะ มาทะเลก็ต้องเห็นทะเลสิเนาะ ไปกันค่ะ mission เรายังไม่จบแค่นี้ เราต้องได้รูปอีกนะ ไปค่ะ
I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up to
ให้หนูพายคนเดียวเหรอ ให้หนูพายนี่คนเดียว
แล้วก็มีคนถ่ายรูป
อ๋อ <laughs> ก็จะเหงานิดนึงนะ
มีคนถ่ายรูป
เสียดายเนาะฟ้าไม่เปิด
เออ
ถ้าฟ้าเปิดน่าจะสวยกว่านี้เนาะคะสนามมันจะใสมาก
ใช่ แดดมันไม่มีลูกเหมือนฝนจะตกไง
ใช่ ครึ้มแบบตั้งแต่บ่ายแล้วอะ
เออ
เดี๋ยวหนูขอเดินไปดูตรงโน้นก่อนค่ะ ถึงแล้วค่ะหาดเทียนจี้ชอบหาดนี้มาก เพราะว่ามันเป็นหาดที่เงียบมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็มีแบบเนี่ยมี banana boat มีพายเรือคายักนะคะ มีแบบพาย SUP อะไรอย่างเงี้ยใครที่แบบว่าสายกิจกรรมก็คือมาตรงนี้ได้ แต่หาดเนี้ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือเขาจะไม่มีเรือมาจอดแบบเห็นปะ มันแบบไกลแบบสุดลูกหูลูกตา มันแบบสวยมากแต่เสียดายวันนี้แบบว่าฟ้าไม่เปิดนะคะฟ้าเพราะว่ามีพายุเนาะ มันก็จะครึ้มๆหน่อย นี่ขนาดครึ้มแล้วเนี่ยแบบน้ำมันยังใสขนาดนี้เลยอะคือเคยมาครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าโหประทับใจมาก เพราะว่าน้ำมันใสใสเดี๋ยวเรามี mission วันนี้คือเราจะถ่ายรูปกับน้องห่านนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยห่านมากี่โมง <laughs> เราจะได้ถ่ายกับน้องห่านไหม แล้วเดี๋ยวก็ไปตั้งกล้องเหมือนเดิมค่ะ ถ่ายรูปกัน ตอนนี้นะคะ น้องเป็ดน้องห่านก็คือมาแล้ว อันนี้เราซื้อมาถาดละ 20 บาทนะคะ เดี๋ยวก็จะไปให้เป็ดกัน <laughs> ไม่รู้จะเป็นยังไง มาแล้ว น้อง น้อง น้องวันนี้แล้ว มาเร็ว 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 ว้ายว้าย ไปเร็วลูก เอามานี่มานี่เราลงน้ำเร็ว มา มา น่ารักจังเลย อ้อยอ้อยอ้อยอย่าฉกมือนะอ้อย อันนี้
เดี๋ยวให้
ไม่ แค่ตั้งเฉยๆเลยค่ะ
อ๋อตั้ง
ถือเฉยๆก็ได้ค่ะ
เอาไว้อ๋อถ่ายตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้กดแล้วค่ะ
ได้ได้ค่ะ
กด record แล้ว
ได้ค่ะ
อ่ะลูก อ้าวอย่าจิก ขอบคุณค่ะ น่าสงสารอ่ะ
แป๊บนึงนะคะ
น่าสงสารนะกลัวก็กลัว <laughs> นึกได้ให้ขอบคุณค่ะ
Baby, come and be with me tonight. I don't wanna come across impolite, but I'm ready. Hey, baby, Come and show me how it's done. It's just you and me, one on one.
เมื่อกี้นะคะก็ไปให้อาหารน้องห่านมาแล้วนะคะ ก็คือถือว่า complete อยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้รูปเท่าไหร่ก็เอาวิดีโอมาฝากเพื่อนๆแล้วกันนะคะ อาจจะมีรูปเก่าอยู่แล้วด้วยนะคะ เราก็เลยไม่ได้ซีเรียสแต่แบบนางก็น่ารักนะ แต่นางไม่ยอมลงน้ำวันนี้นะคะ เสียดายมาก เพราะว่าปกติถ้าแบบนางลงไปเล่นน้ำอ่ะคือแบบน่ารักมากน่ารักมากจริงๆ เดี๋ยวจี้ก็ขอดื่มด่ำกับบรรยากาศก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปกินข้าวจิบ เบานั่งชิลกันดีกว่าได้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ร้านมาหารักคาเฟ่นะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ตอนกลางวันนะคะ แล้วก็เป็นร้านแบบนั่งชิลตอนกลางคืนนะคะ มีดนตรีสดด้วย ก็มี indoor กับ outdoor ตอนนี้ติ๊กก็นั่งอยู่ outdoor เนาะ แล้วก็สั่งข้าวผัดทะเลมา น่ากินมาก เนี่ย อร่อยด้วย ต้องทำได้ ก็เดี๋ยวก็คงจบค่ำคืนนี้ด้วยที่นี่เนี่ยแหละ เดี๋ยวก็ขอเสพบรรยากาศคืนนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้านะคะ
Called you like a thousand times, you
ไหวครับชิลมาก
Pick up, pick up. Told you once, I'll tell you twice, baby, I apologize. So pick up your line.
เดี๋ยววันนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ เป็นแบบทริป2วัน1คืนที่สนุกมาก แบบเป็นการเที่ยวคนเดียวครั้งแรกด้วย แน่นอนว่าทริปเกาะล้านนี่จะเป็นทริปที่แบบตราตรึงใจไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากกลับมาอีกนะคะ เพราะว่าตลอดทั้งทางเนี่ยก็คือแบบเจอคนเยอะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ตลอดทั้งทางอ่ะก็คือเจอคนเยอะมากนะคะ แล้วก็แบบได้พูดคุยเนาะ ด้วยความที่เรามาคนเดียวอ่ะ เราก็เลยแบบว่า make friend คุยกับคนอื่นไปเรื่อยๆ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ไปนะคะ รู้สึกว่าถ้าเรามากับเพื่อนอ่ะ เราก็คงคุยแต่กับเพื่อนอ่ะ คงไม่ได้แบบว่าสนใจสิ่งรอบข้างมากมายอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่พอมาคนเดียวอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราได้แบบทบทวนตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ที่แบบไม่เคยทำมาก่อน ดีมากๆเลยค่ะ